สวัสดีครับ
ครับผม
โอ้โห
วันนี้ก็เป็นสัปดาห์สุดท้ายของปีแล้วเนาะ
ใช่
ครับ
วันทำงานวันสุดท้ายสำหรับของปีนี้ แต่
ครับผม
เลยต้องนำแบบ ที่ดินสวยๆนะ
ครับ
มา ให้เลือกเป็นของขวัญปีใหม่กันเผื่อท่านใดยังไม่มีของขวัญปีใหม่นะ
ครับผม
มาเลือกซื้อเลือกชมได้สำหรับแปลงนี้เพิ่งเข้ามานะครับ
เป็นที่ดินสวยๆ
ก็
กลางใจเมือง
ใช่ใครที่กำลังมองหาครับที่ดิน กลางตัวเมืองอุตรดิตถ์นะครับแนะนำชมไลฟ์สดนี้เพราะนานๆทีจะมีออกมาขายนะฮะนี่เลยด้านหลังเรานี่เลย ที่ดินเปล่าวันนี้นะครับเนื้อที่1งานกับ 40.6 ตารางวานะครับ140 ตารางวานั่นเองนะครับแปลงนี้ก็ตั้งอยู่ในซอย เจษฎาบดินทร์ซอย
เจษฎาบดินทร์
13ถ้าภาษาอุตรดิตถ์ก็เกาะกลางถนนเส้นเกาะกลางใช่ไหมพี่โอถนนเส้นเกาะกลางซอย
ครับผม เกาะกลาง ครับผม
13นะครับก็ เอาไว้เป็นของขวัญให้ครอบครัวได้นะแปลงนี้
บอกเลยว่าที่ดินโซนนี้นะครับไม่ใช่ว่าจะมีมาขายกันนะครับ
ครับ ใช่
นี่ออกมาเพราะมันเป็น rare item
ถูก
นี่ครับผม
นี่ไปเดี๋ยวเราพาเดินดูครับที่ดินก็จะอยู่ด้านหลังเรานี้
เป็นที่ดิน ครับผม
แบบรูปแปลงสี่เหลี่ยมผืนผ้า
ครับผม
สวยๆเลยแปลงนี้ก็มีถนนสาธารณประโยชน์เข้าออกแบบสบายๆชัดเจนนะครับ
ครับผม เป็นที่ดินเปล่าครับเนื้อที่ 140.6 ตารางวานะครับสวย
ครับ นี่เลยรูปแปลงเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะ
นี่ ครับ
สวยๆแปลงนี้เลยแล้วก็ รูปแปลงหน้ากว้างเป็น 15.6 เมตรนะครับ
นี่เลย
ลึกยาวเข้าไปเนี่ยด้านหลังเนี่ย37 เมตรพี่โอ
ฝั่งนี้ก็ติดกำแพงเนาะ
ถูก
นี่เสาหินเสาหลัก
ใช่ที่ดินค่อนข้างที่จะถมไว้แล้วนะแต่อันนี้คือยังไม่ได้ปรับแบบเรื่องที่เรื่องทางให้มันดูนั้นใครเข้ามาซื้อเนี่ยเอามาแบบ
แนวเขตชัดเจน ครับผม
เอารถเข้ามาปรับอีกสักนิดสักหน่อยนะหรือว่าเติมดินเพิ่มสักนิดนึงนะครับอย่างแปลงนี้ก็
ครับผม
นานๆทีจะมีออกมาขายนะทำเลเกาะกลาง
ใช่
นะครับ
แทบไม่มีนะโซนเนี้ยส่วน
ปีที่แล้วเราก็ขายไป 2-3 แปลง
เพราะว่าส่วนใหญ่อ่ะก็จะเป็นแบบว่าเป็นบ้านหรือเป็นทาวน์เฮาส์โซนนี้นะแต่ที่ดินเปล่าไม่มี
ใช่ ถูก มันไม่ค่อยมีที่ดินเปล่าใช่ใครที่กำลังมองหาไว้ทำหอพัก
อันนี้ออกมา ครับผม
เหมาะนะทำหอพักทำบ้านพักต่างๆห้องพักให้เช่าเนี่ยเหมาะ
ครับ
แล้วก็ใครที่หาไว้สร้างบ้านอยู่อาศัย ผมว่าเหมาะนะโซนนี้เพราะ
ก็ ครับผม
ทำเลใจกลางตัวเมืองอุตรดิตถ์ใกล้แล้วว่าโรงพยาบาลอุตรดิตถ์
ใช่ ครับ
สถานราชการต่างๆสถานที่ราชการต่างๆเนี่ยร้านค้าร้านอาหารทีดีการ์เด้นนะครับราชภัฏ
ใช่ ครับ
โอ้กลางตัวเมืองนะครับชุมชนเกาะกลางนี่คือกลางตัวเมืองนะ
ครับผม ก็ สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับสำหรับวันนี้
แปลงนี้นี่เอกสารสิทธิ์อะไรพี่โอ
เป็นเอกสารสิทธิ์นส4จ
คุดแดงนะครับก็เป็นพร้อมโอนนะ
คุณแดงพร้อมโอนนี่ ครับผม
ก็ถ้าไม่ได้ติดจำนองไม่ได้ติดอะไรถ้าเข้ามาพูดมาคุยกันนี่เลยเอกสารสิทธิ์เราเช็คให้เรียบร้อยละ
ครับผม
นะครับ
เนี่ยเดี๋ยวเห็นในกล้องเนาะอาจจะบอกเอ้ยที่มันทำไมแบบอยู่ในป่าเพราะมันเป็น rare item ไงมันไม่มีออกมาไงบอกว่าเนี่ยเป็นที่พิเศษไง
ไม่มัน อยู่ในซอยตรงนี้ว่าก็คือเข้าซอยมานิดเดียวนะครับก็คือ
ใช่ ใช่
มันเป็นที่จัดล็อกอะครับพี่โอนะครับ
แต่สังเกตดีนะ บอกเลยว่า
เนี่ยมีบ้านครบหมดนะ
บ้านโซนนี้นะ มีแต่แบบว่าสังคมดีนะ
ถูก
เป็นข้าราชการปลดเกษียณ
ผมถึงบอกว่าใครที่กำลังหาไว้ลงทุนซื้อเก็บไว้ก็ได้นะแปลงนี้
ครับ
นะนานๆทีจะมีออกมาขายหรือว่าใครที่ต้องการเอาไว้ลงทุนทำหอพักบ้านพักเนี่ย
อ่า
เหมาะนะผมว่าโอเคเลยนะครับเพราะเงียบๆเนี่ยเป็นที่กลางเมืองแต่เงียบๆพี่โอ
ครับ ครับผม
นะครับ
เนี่ยที่เห็นตึกสีม่วงๆเนี่ยคือถนนด้านหน้านะเนี่ย
ถูก เนี่ยเดี๋ยวเราพาขับรถออกไปเดี๋ยวเราจะพาขับรถออกไปวันนี้เรามาเปิดแบบในแปลงเลยเดี๋ยวเราพาออกไปดูความ
ครับผม อ่า อ่า
ด้านหน้าว่าโอเคมันเข้าซอยมานิดเดียวนะครับ
ใช่ เพราะว่ามันเข้าซอยสะดวก
ใช่
ครับผมก็อย่างที่เห็นนะ
ถ้าเกิดใครมาก็ถนนเส้นเกาะกลางครับซอย13นะครับซอยเจษฎาบดินทร์ซอย13สังเกตป้ายนะครับ ถ้ามาจากทางฝั่ง แยกหนองผาจะอยู่ทางฝั่งขวามือแต่ถ้ามาจากทางฝั่งแยกพิจารณาอยู่ทางฝั่งซ้ายมือ
ครับผม อ่า
นะครับแปลงนี้นะ
เดี๋ยวก็ถ้าใครมองเห็นไม่ชัดเจนเนี่ยเดี๋ยวก็ไปดูย้อนหลังเนาะไปดูภาพมุมสูง
ไปแปะภาพมุมสูงให้ เดี๋ยวไปแปะภาพมุมสูงไว้ให้นะครับ
แต่บอกได้เลยว่าเป็นที่ดินสวยหายากจริงๆนะครับสำหรับโซนนี้
ถูก แล้วเข้าซอยมาไม่ลึกนะครับเดี๋ยวเราขับออกไปเนี่ยจะเห็นเลยว่าเราที่เราวิ่งผ่านเข้ามาก็คือเป็นแหล่งชุมชนเลย
ครับผม ครับผม
นะครับผมนึกบอกว่าเหมาะสำหรับการที่คุณซื้อไว้ลงทุนนะซื้อเก็บไว้ก่อนได้ซื้อไว้ลงทุนทำหอพักทำบ้านพักต่างๆเนี่ยเหมาะนะครับเพราะใกล้โรงพยาบาลใกล้
ครับ
สถานศึกษาศูนย์ราชการต่างๆเนี่ยครบหมดนะครับกับ
อ่า เนี่ยจุดที่ยกยืนอยู่เนี่ยก็เป็นถนน
นี
เป็นถนนนะกว้างนะ
่ เขากั้นแนวไว้ให้
ครับผม
ถนนสาธารณะ4 เมตร
4 เมตร
4 เมตรนะครับแต่ก็จากตัวนี้มันจะเชื่อมจากซอย13มาก็เข้ามาสักประมาณ20
นี่
เมตรแค่นั้นเอง
20 เมตรนิดเดียวเอง
นิดเดียวนะครับ
ผม ถัดแปลงเดียว
ใช่
ก็เดี๋ยวพาไปชมด้านหน้าก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับสำหรับ แฟนคลับท่านผู้ชมที่เข้ามาดูไลฟ์สดของ AM Message นะครับวันนี้เราพามาชมที่ดินเปล่านะครับเนื้อที่ 140.6 ตารางวานะครับอยู่ที่ซอยเจษฎาบดินทร์ 13 นะครับนี่
เกาะกลางซอย13 นะครับถ้าเกิดใครมาไม่ถูกก็เกาะกลางซอย13เลย
ครับผม เป็นที่ดินแปลงสวยๆนะครับติดถนนหน้ากว้าง
ก็ ครับ ใช่
สำหรับ
ก็ตรงที่น้องเบนซ์ถ่ายได้เห็นเนี่ยจะเป็นถนนเกาะกลาง
ซื้อทำที่อยู่อาศัย
ถนนเจษฎาบดินทร์ซอย13 นะครับหน้าซอยมีเป็นตัวท่อระบายน้ำไว้ให้เรียบร้อยหมดนะครับ
ครับผม เรื่องสาธารณูปโภคบอกเลยไม่ต้องห่วงเพราะว่าอยู่ในเขตเทศบาลเมืองนี่
ถูก
ฝาท่อเนี่ย มีท่อระบบน้ำเสาไฟน้ำประปาเนี่ยเดี๋ยวพาไปดูด้านหน้า
ไป
ก็ท่านใดที่กำลังมองหานะครับไม่ว่าจะเป็น ซื้อไว้ทำที่อยู่อาศัยซื้อเก็บเก็งกำไรผมบอกได้เลยว่าแปลงนี้เนี่ย ซื้อเก็บไว้คุ้มมากๆเพราะบอกเลยว่ามันไม่ได้มีออกมาขายกันง่ายๆนะ
อันนี้เราจะมุ่งหน้าออกไปถนนเจษฎาบดินทร์นะ
สำหรับแปลง ครับผม
อันนี้เดี๋ยวผมพาวิ่งให้ดูก่อนว่าตามแถวนี้มันมีบ้านคนนะ คือเราเข้าไปดูเมื่อกี้เนี่ยคือไปดูตรงหน้าแปลง
อ่า ใช่ใช่
นี้ออกมานิดเดียวก็เนี่ยเป็นบ้านนะครับหลังใหญ่โตกัน จุดเป็นแหล่งชุมชนนะเพราะมันอยู่ใจกลางตัวเมืองอุตรดิตถ์พี่โอ
ครับ
นะครับ อย่างที่บอกก็คือใครที่ยังไม่รู้จะหาของขวัญนะเอาของขวัญที่พิเศษไปเลย ซื้อไปเลย
ครับผม
แปลงนี้เหมาะ นะครับ
แล้วก็อย่างในซอยนี้นะไม่ใช่แออัดนะ
ครับ
บ้านกำลังแบบว่าพอดีเลย
ใช่ผมว่าทำบ้านทำมาแล้วเหมาะเลยนะตรงนั้นนะเมื่อกี้นะ
ครับ บ้านที่อยู่อาศัยกำลังพอดีเลยแบบ
ใช่
ไม่ได้วุ่นวายนะ ยอกจอดแอบตรงตึกนี้ก็ได้ เนี่ยฝั่งขวา
ซอยกว้างขวางนะ
ครับผม
เดี๋ยวเรา เนี่ยออกเข้ามาสักประมาณ200 เมตร
200 เมตรครับผม
ครับผม
นี่เลยแม่ บอกยังไม่ทันหายเหนื่อยเลย <laughs> ถึงละ ก็ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับนี่วันนี้ พามาชมที่ดินแปลงสวยๆนะครับ ถนนเจษฎาบดินทร์ซอย13นะครับนี
ถูก นะครั่บ ก็เผื่อท่านใดยังกลับมาที่อุตรดิตถ์หรือว่ากำลังนั่งรถเดินทางไปไหนก็เดินทางปลอดภัยนะแต่ถ้าท่านใดต้องการที่ดินสวยๆอย่างแปลงนี้เนี่ยเข้ามาจับมาจองกันเลยใครเห็นคลิปนี้เนี่ยรับประกันว่าเหมาะนะครับแปลงนี้นี่
ครับผม
เหมือนที่พี่โยบอกคือนานๆมันจะมีออกมาขายครับโซนนี้เพราะเราเคยขายโซนนี้ออกมาก็ไปขายหมดตลอดนะ
ใช่ หมดนะ
หมดตลอดไม่ค่อยมีออกมาขายนะครับ
บอกเลยว่ามัน ใช่
ก็อย่างตอนนี้เราก็ ออกมาตรงถนนเจษฎาบดินทร์นะครับก็ถนนเส้นเกาะกลางนะครับ
ครับผม
ฝั่งที่ยอกกำลังชี้ไปก็คือไปโรงพยาบาลอุตรดิตถ์นะฝั่งด้านขวาเนี่ยเดี๋ยวเบนกำลังหมุนไปเนี่ยก็คือตรงนี้ก็ไปราชภัฏนะครับไปแยกพิจารณา
ราชภัฏซ้ายมือ ก็ไปลับแล
บายพาส
บายพาสก็
ใช่
สะดวกนะครับการเดินทาง ช่วงนี้จะคึกคักหน่อยเพราะว่าเนาะสิ้นปีละ
ถูกต้อง
วันนี้ส่วนใหญ่ก็จะปิดทำการ
ก็ หมดแล้วล่ะ
ใช่แต่ของเราก็
ก็เราก็กำลังได้ดำเนินการอยู่
ครับผม
ก็พรุ่งนี้เอ็มเอสอยู่2 วันนะครับก็ 31 กับ
ครับผม
1นะครับก็ อย่างที่บอกก็แต่ก็ถ้าเกิดต้องการเรื่องด่วนแล้วโทรมาก็รับสายได้
ใช่ขอเป็นเวลาช่วงเช้าหน่อยเพราะว่ายังพอไหวอยู่
ครับ ยังพอไหว
แล้วช่วงบ่ายอาจจะลิ้นเหลว
นะครับ แต่ก็ยังย้ำนะครับดื่มไม่ขับนะ
<laughs> ครับผม
อันตรายนะครับแล้วก็ปีนี้ท่านพวกพี่ๆตำรวจน้องๆตำรวจเขาเอาจริงเอาจังกันนะ
ใช่ใช่ใช่
เขาจับจริงนะปีนี้ดื่มไม่ขับนะครับเป็นห่วงเลยแล้วก็เผื่อใครวิ่งเข้ามาครับวันนี้ เอ็มเอส นะครับพามาชมที่ดินสวยๆในซอย10ซอยเจษฎาบดินทร์13 นะครับแต่นี้1งานกับ40ตารางวานะครับเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดซะด้วยนะฮะ
13 ครับผม ครับ
ราคาเพียงเท่าไหร่พี่โอ
ที่ดินแปลงนี้ครับ 140.6 ตารางวานะครับกับราคาเพียงแค่ 1,500,000 บาท
1,500,000ราคานี้เป็นพร้อมโอนด้วยนะครับนานๆจะมีออกมาขายสักทีนะ
ครับผมพร้อมโอน ครับผม
รีบรีบประจับมาจองกันนะครับ
ก็ถ้าท่านใดสนใจนะครับสามารถมาสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับโฉนดที่ตั้ง
ครับ
ก็ สอบถามกันได้ที่เบอร์โทร 0892150222 หรือเบอร์ที่สำนักงานนะครับ 055441456 นะครับ
ถูกต้อง
หรือจะเป็นข้อความฝากไว้นะครับแต่ยังไม่สะดวกโทรมาก็ฝากไว้ในช่องทางที่เรากำลังไลฟ์สดก็ได้ครับเป็น
ได้ ไหน
Facebook AM Asset
อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมภาพมุมสูงหรือว่ารูปแปลงสวยๆสำเนาหน้าโฉนด ทักมาได้ใน inbox นะครับหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาเดี๋ยวเรามีทีมงานแอดมินตอบไปให้
ครับผม หรือวันนี้ใครมาดูไลฟ์สดไม่ทันนะครับกลับไปดูไลฟ์สดย้อนหลังได้ที่ช่อง
ครับ
YouTube ของ AM Asset นะครับ
ครับ
เข้าไปก็ฝากไปกด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับติดตามทรัพย์ส่วยๆดีๆของจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับที่เราจะมีนำมาเสนอมาให้ชมกันตลอด
ใช ครับน้องไม่ขยับมาหน่อยเดี๋ยวรถสอย
ครับผม
นะ <laughs> ครับก็ไม่อยากพลาดโอกาสดีๆมีที่ดินสวยๆสำหรับการลงทุนแบบนี้ครับแล้วก็มีบ้านใครยังไม่มีบ้าน ก็ไปกดติดตามทุกช่องทางของเอเสไว้ได้นะครับโอเคก็สำหรับวันนี้ก็ไม่รบกวนเวลานะ
ครับผม ก็ ปีใหม่ก็เดี๋ยวก็ ปีใหม่ก็ขอให้แบบว่า ปี 2568 เนี่ย
ครับ
ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความสดใสนะครับแล้วก็ขอให้พระเจ้ามอบพรสิ่งดีๆให้แก่ ครอบครัวญาติมิตร
ครับ
สหายของท่านนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ครับผม
ก็สำหรับยอก็ขอให้ทุกท่านเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาครับแล้วก็
ครับผม
ให้สำเร็จกับทุกสิ่งที่ตั้งใจและลงมือทำแล้วกันนะครับก็ปีหน้าเดี๋ยวเราว่ากันใหม่นะครับศักราช 2568 รับประกันว่า
ครับผม ครับผม
MSA ก็จะนำบ้านและที่ดินสวยๆแล้วก็สาระดีๆเข้ามาเสิร์ฟท่านผู้ชมแล้วก็ เพื่อนๆทุกคนนะครับโอเค
ครับผม ครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอให้เที่ยวอยู่กับครอบครัวอย่างมีความสุขครับ
ครับ ถูก ครับใช้ชีวิตอย่างมีสติไม่ประมาทแล้วกันนะครับผมครับผม
ครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ เนี่ยแอนดูรอบๆนี่กำลังคึกคัก
วันนี้ลิ้นอาจจะแข็งๆนิดนึง จัดหนักกันมาหลายวัน
Let's party.